สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอโทษที่หายกันไปนาน ปีใหม่นี้ผมก็จะได้มีเวลากลับมาทำช่องนี้อีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็อย่าลืมกันนะครับ เริ่มต้นปี 2025 ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำ 6 เกมมาใหม่ในเดือนมกราคมในปี 2025 มีทั้งเกมสนุก แฟนตาซี ลี้ลับ และอีกมากมายให้เลือกเล่น งั้นอย่ารอช้าไปชมกันเลยครับ เกมที่ 1 Phantom Brave The Lost Hero เป็นเกมแนววางแผน RPG โดยมีการผสมผสานการต่อสู้ เชิงกลยุทธ์แบบ Turn-Based เข้ากับการพัฒนาตัวละคร เพื่อนๆจะได้รับสัมผัสระบบที่ให้ความอิสระในการสร้างสรรค์ทีมและกลยุทธ์ทำให้การต่อสู้ในแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน เกมนี้ที่มีโครงเรื่องแฟนตาซีที่ลึกลับนำเสนอเรื่องราวของฮีโร่ที่ถูกลืม และปีศาจที่ต้องการพิชิตโลก โดยจะเน้นไปที่การค้นหาอดีตของตัวละครเอก และการรับมือของความมืดที่เข้ามาครอบงำเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและบทสนทนาที่น่าติดตาม เพื่อนๆจะได้รับบทบาทเป็นผู้บัญชาการทีม ผู้เล่นสามารถเลือกจัดการทีมในการต่อสู้ได้อย่างอิสระ ตัวละครแต่ละตัวละครที่มีบทบาทและ skill ที่แตกต่างกันไป ซึ่งต้องคำนึงถึงการใช้ทรัพยากร และการวางแผนที่ดีเพื่อพิชิตศัตรู กราฟิกภายในเกมเป็นแบบ 2D ที่มีการออกแบบตัวละคร และฉากที่น่ารักและสดใส กราฟิกไม่ได้หวือหวา แต่สร้างสรรค์ได้อย่างเป็นเอกลักษณ์ เป็นเกมที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆ ที่ชื่นชอบในการวางแผน RPG ที่มีโครงเรื่องซับซ้อน และระบบการเล่นที่มีความหลากหลาย ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ 30 มกราคม บนเครื่อง PlayStation 4 PlayStation 5 และบนเครื่อง Switch ครับ เกมที่ 2 The Stone of Madness เป็นแนวเกมสยองขวัญที่ผสมผสานการลอบเร้นและการวางแผนเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อนๆจะต้องใช้การหลบซ่อน วางแผน และควบคุมตัวละครหลากหลายตัว เพื่อเอาชีวิตรอดในสถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตราย เรื่องราวของเกมจะเล่าถึงเหตุการณ์ในคุกเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยจิตเวชเพื่อนๆจะต้องหาทางหลบหนีจากสถานที่แห่งนี้ และไขปริศนาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับที่ครอบงำอาคารแห่งนี้ โดยมีความเชื่อมโยงกับหินแห่งความบ้าคลั่งที่ทำให้ผู้คนสูญเสียสติ เกมนี้จะมีการใช้ตัวละครหลายตัว ซึ่งแต่ละตัวละครจะมีทักษะที่แตกต่างกันในการหลบหนีและไขปริศนา เพื่อนๆจะต้องสลับตัวละครเหล่านี้เพื่อสำรวจในคุกแห่งนี้ในรูปแบบต่างๆ ทั้งการซ่อนตัว วางแผน และจัดการสิ่งกีดขวาง นอกจากนี้ระบบสุขภาพจิตของเกมยังมีผลต่อพฤติกรรม และการควบคุมตัวละครอีกด้วยทำให้ต้องคำนึงถึงร่างกาย และจิตใจของตัวละครในระหว่างการเล่น กราฟิกของตัวเกมนี้โทนสีหม่นและละเอียดที่เน้นความสยองขวัญในบรรยากาศที่สถานที่ถูกทิ้งร้างทำให้เกมมีความรู้สึกหลอนและอึดอัด ซึ่งเหมาะกับแนวเกมสยองขวัญและเข้าถึงเนื้อเรื่องเป็นอย่างดี ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ 28 มกราคม บนเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series PC และบนเครื่อง Switch ครับ เกมที่ 3 Synduality Echo of Ada เป็นแนวเกม Action RPG ในโลกอนาคตที่มีบรรยากาศไซไฟ โดยที่เพื่อนๆ จะได้รับผจญภัยในดินแดนหลังหายนะ ที่เต็มไปด้วยศัตรู AI และซากอารยธรรมที่ถูกทิ้งร้าง เกมนี้ผสมผสานในการสำรวจแบบ Open World เข้ากับระบบการต่อสู้ที่ใช้หุ่นยนต์ ซึ่งเพิ่มมิติทางยุทธวิธีที่ทำให้แตกต่างจากแบบเดิม ส่วนเนื้อเรื่องในโลกแห่งอนาคตของ Synduality การอยู่รอดของมนุษย์ที่ต้องพึ่งพาปัญญาประดิษฐ์ที่รู้จักกันในชื่อเอดาเพื่อนๆจะได้รับบทบาทเป็น Drifter ที่เป็นทหารรับจ้าง ที่ได้รับมอบหมายค้นหาทรัพยากรที่หายาก และปกป้องเศษเสี้ยวของอารยธรรมของมนุษย์ เรื่องราวพัฒนาไปพร้อมกับการสำรวจสถานที่อันงดงามและน่ากลัว เปิดเผยความลับของอารยธรรมของมนุษย์ที่สูญหาย และเผชิญหน้ากับความท้าทาย ที่ทำให้ตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ AI ระบบการเล่น เพื่อนๆจะสามารถปรับแต่งหุ่นยนต์ของตัวละครได้อย่างอิสระ ทั้งการเลือกและอัปเกรดอุปกรณ์อาวุธชุดเกราะและความสามารถต่างๆ การต่อสู้เป็นแบบเรียลไทม์พร้อมการควบคุมที่ลื่นไหลและตอบสนองดีทำให้การต่อสู้อันดุเดือดได้อย่างเต็มที่ บทบาทของเอดาซึ่งเป็นคู่หู AI ที่มีความสำคัญมาก เพราะเธอสามารถให้คำแนะนำด้านยุทธวิธี มีความสามารถในการแฮ็กและบางครั้งอาจมีบทบาทในการเล่าเรื่องตามตัวเลือกของเพื่อนๆ เกมส่งเสริมให้คิดเชิงกลยุทธ์เพราะคำแนะนำของเอดาสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในการต่อสู้ หรือเปิดเส้นทางลับ และทรัพยากรในแผนที่อันกว้างใหญ่ของเกม ส่วนในด้านกราฟิกแสดงถึงผสมผสานของเมืองที่รกร้าง และธรรมชาติที่สงบสุข สร้างบรรยากาศที่มีเสน่ห์อันลึกลับ การออกแบบหุ่นยนต์ที่มีความละเอียดสูงแอนิเมชันที่ลื่นไหล และแสงเงาที่สมจริง ช่วยให้เพื่อนๆดื่มด่ำกับโลกในเกมได้อย่างเต็มที่ ถ่ายทอดความเป็นไซไฟได้อย่างดี ด้วยรูปแบบการเล่นที่น่าตื่นเต้น การตอบโต้ที่ซับซ้อนกับ AI และกราฟิกที่สวยงาม เรื่องราวของเกมนำเสนอในการเดินทาง ที่ทำให้คิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับปัญญาประดิษฐ์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาประสบการณ์ RPG ที่สร้างสรรค์ ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ควรพลาด ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ 23 มกราคม บนเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series และ PC ครับ เกมที่ 4 Tales of Graces f Remastered เป็นแนวเกม RPG ที่เน้นผจญภัยและการต่อสู้แบบเรียลไทม์ เนื้อเรื่องจะเน้นเรื่องราวการผจญภัยของแอสเบอร์แลนเด็กหนุ่มที่ต้องการปกป้องคนที่เขารัก และค้นหาความหมายของความแข็งแกร่ง เรื่องราวเริ่มต้นจากการสูญเสียคนสำคัญ และการกลับมาในวัยผู้ใหญ่ เมื่อบ้านเกิดเผชิญกับปัญหาทำให้แอสเบลต้องเดินทางเพื่อค้นหาตัวตน และปกป้องผู้คนที่เขารัก พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่มีคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจ เพื่อนๆจะได้ควบคุมตัวละครในทีม ซึ่งมีความสามารถและทักษะเฉพาะตัว สามารถสลับตัวละคร เพื่อใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมกับศัตรู การต่อสู้มีการใช้ระบบ chain เพื่อสร้างคอมโบทำให้การเล่นรู้สึกท้าทาย และต้องใช้ทักษะในการจัดการเวลา และจังหวะในการโจมตี ด้านกราฟิกได้รับการอัปเกรดใหม่ เพิ่มรายละเอียดในฉาก และตัวละครที่คมชัดมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงความเป็นอนิเมะที่เป็นเอกลักษณ์ของเกมในซีรีส์นี้ โดยเฉพาะในฉากการต่อสู้ที่มีเอฟเฟกต์ที่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ 17 มกราคม บนเครื่อง PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series PC และบนเครื่อง Switch ครับ เกมที่ 5 Ender Magnolia Bloom in the Mist เป็นเกมแนวผจญภัยแฟนตาซีที่ผสมผสาน RPG ที่มีองค์ประกอบการแก้ไขปริศนา และการต่อสู้กับมอนสเตอร์ ในโลกที่มีความลึกลับสูง เพื่อนๆจะได้สำรวจดินแดนที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่งดงาม และทิวทัศน์ที่มีเสน่ห์ชวนติดตาม เนื้อเรื่องของเกมนี้จะเล่าถึง Ender เด็กสาวผู้ถือครองพลังที่สามารถควบคุมธรรมชาติ และสภาพอากาศได้ Ender มีภารกิจตามหาแมกโนเลีย ซึ่งเป็นดอกไม้ในตำนาน ที่ว่ากันว่าสามารถคืนพลังแห่งชีวิตให้กับโลกที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกมืด ซึ่งการผจญภัยนี้จะพาเพื่อนๆไปพบกับตัวละครที่มีปมซับซ้อน ความลับของดินแดนต้องห้าม และศัตรูที่เต็มไปด้วยพลังและความโหดเหี้ยม เพื่อนๆจะได้รับบทบาทเป็นเอนเดอร์ที่สามารถเลือกใช้พลังในการต่อสู้ และแก้ไขปริศนาได้หลากหลายรูปแบบ เช่นการควบคุมน้ำ ฝน และไฟ ที่จะมีผลกับสิ่งแวดล้อมและศัตรู นอกจากนี้ยังมีระบบการอัปเกรดความสามารถและการพัฒนาเส้นทางการต่อสู้ทำให้เพื่อนๆสามารถปรับแต่งการเล่นให้เหมาะสมกับสไตล์ที่ตัวเองชอบเล่นได้อีกด้วย กราฟิกของเกมนี้จะมีความละเอียดสูง และสีสันสวยงาม และยังคงบรรยากาศที่ลึกลับในดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยหมอก ภาพทิวทัศน์และฉากต่างๆ ถูกออกแบบมาอย่างประณีต รายละเอียดของสิ่งแวดล้อมที่มีความสมจริงทำให้เพื่อนๆรู้สึกได้ผจญภัยในโลกแฟนตาซีถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเพื่อนๆที่ชอบการผจญภัยในโลกแฟนตาซีที่มีปริศนาซับซ้อน และรอให้เพื่อนๆมาไขปริศนา ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ 23 มกราคม บนเครื่อง PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox Series PC และบนเครื่อง Switch ครับ เกมสุดท้ายเกมที่ 6 Dynasty Warriors Origins เป็นแนวเกม Hack and Slash ยังคงความดั้งเดิมของซีรีส์ไว้ แต่มีการเพิ่มกลไกเชิงกลยุทธ์และองค์ประกอบของ RPG เนื้อเรื่องอยู่ในช่วงต้นของตัวละครอันโด่งดังในยุค3ก๊กที่เน้นเรื่องราวในช่วงก่อตั้งของอาณาจักรหลักทั้ง 3 ได้แก่อาณาจักรงุย ง่อและจก โดยเฉพาะตัวละครที่สำคัญ เช่น โจโฉ ซุนเกียน และเล่าปี่ เนื้อเรื่องที่แสดงมุมมองใหม่ๆ พร้อมอธิบายแรงจูงใจ และความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร ในช่วงเวลาความตึงเครียด และการต่อสู้ที่เกิดขึ้น นอกจากการต่อสู้แบบ Hack and Slash แบบคลาสสิกแล้ว ยังเพิ่มองค์ประกอบ RPG ที่ทำให้เพื่อนๆสามารถตัดสินใจในเนื้อเรื่อง และพัฒนาตัวละครให้เติบโตได้ตามต้องการ แต่ละตัวละครที่มีทักษะและความสามารถเฉพาะตัว ที่สามารถอัปเกรดได้เรวมถึงมีการปรับแต่งอาวุธและเกราะ การสั่งการทหารในสนามรบทำให้เกิดการเล่นเชิงกลยุทธ์ที่ต้องคิดในการวางแผนในการรบควบคู่กับการต่อสู้ที่รวดเร็ว ในด้านกราฟิกที่ถูกพัฒนาขึ้น ตัวละครและสภาพแวดล้อมที่มีความละเอียดสูง ที่สร้างบรรยากาศแบบจีนโบราณได้อย่างสมจริง และเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษ เช่นการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และช่วงเวลาของวัน การออกแบบที่ผสมผสานความสมจริง ในเชิงประวัติศาสตร์กับสไตล์แฟนตาซีที่ลงตัว ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ 17 มกราคม บนเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series และ PC ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ มีเกมไหนที่เพื่อนๆรอคอยกันอยู่บ้าง หรือมีเกมไหนที่เพื่อนๆอยากแนะนำ สามารถมาแนะนำกันได้ในใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ